นี่สี่ชั่วโมง แปดนาทีแล้วจะลุกสีส้มมา อี้ขึ้นมาวับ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 เอเลยเด้อพี่น้อง มันสังเกตนะครับถ้ามันรั่วนี่ต้องเอา ดิน เหนียวแม่แม่เนี่ยใส่โปะโปะโปะ เข้ากับดินที่แห้งด้วย เดี๋ยว จะลุกขึ้นมาวูบวูบวูบอย่างนี้ นี่มั่นใจได้เลย แน่นอน ถ้าบอกเข้าใจดูหลายๆรอบเลยครับเด้อดูคลิปหลายๆรอบเลย แน่นอนเลย นี่นะครับ ดูคลิปหลายๆรอบเลย สวยงามมากเป็นเปลวสีส้มแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่สี่ชั่วโมง แปดนาทีแล้วจะลุกสีส้มมา อี้ขึ้นมาวับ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 เอเลยเด้อพี่น้อง มันสังเกตนะครับถ้ามันรั่วนี่ต้องเอา ดิน เหนียวแม่แม่เนี่ยใส่โปะโปะโปะ เข้ากับดินที่แห้งด้วย เดี๋ยว จะลุกขึ้นมาวูบวูบวูบอย่างนี้ นี่มั่นใจได้เลย แน่นอน ถ้าบอกเข้าใจดูหลายๆรอบเลยครับเด้อดูคลิปหลายๆรอบเลย แน่นอนเลย นี่นะครับ ดูคลิปหลายๆรอบเลย สวยงามมากเป็นเปลวสีส้มแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่สี่ชั่วโมง แปดนาทีแล้วจะลุกสีส้มมา อี้ขึ้นมาวับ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 เอเลยเด้อพี่น้อง มันสังเกตนะครับถ้ามันรั่วนี่ต้องเอา ดิน เหนียวแม่แม่เนี่ยใส่โปะโปะโปะ เข้ากับดินที่แห้งด้วย เดี๋ยว จะลุกขึ้นมาวูบวูบวูบอย่างนี้ นี่มั่นใจได้เลย แน่นอน ถ้าบอกเข้าใจดูหลายๆรอบเลยครับเด้อดูคลิปหลายๆรอบเลย แน่นอนเลย นี่นะครับ ดูคลิปหลายๆรอบเลย สวยงามมากเป็นเปลวสีส้มแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย